ร่วมถกร่วมซักโดย ใหม่ Isuzu Mu X โครงการสูงวัยเบิกได้จากกรุงเทพประกันชีวิต
เอากลับมาช่วงนี้อาจารย์ครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับมีท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะถามมาที่
จ้ะ
Facebook นะครับยิ่งถกกนกซักนะครับซึ่งก็โอ้โหถามมาเยอะมากๆนะฮะเราก็พยายามเอามาตอบเอามาตอบเอามาตอบและท่านก็อาจจะได้เสื้อยิ่งถกกนกซักไป
เสื้อสวยนะ
เสื้อสวยมาก
สีเขียว
เขียวมรกต
มีโลโก้น่ารักมากเลย
คุณชะตาฟ้ามหาลาภอีกเรื่องคือการบ้านเด็กก็ยังเยอะเหมือนเดิมการสอบเข้าเรียนก็ยังมีปัญหาทุกระดับชั้น การบ้านเด็กเยอะเกินไปไหมอาจารย์ยิ่งศักดิ์
คุณถามฉันแบบนี้เรื่องแต่ละเรื่องทำให้ฉันเสี่ยงกับการถูกเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยจากมวลชนจังเลย
เขาชอบความเด็ดขาด
เรียนคิดว่าชีวิตของการเป็นครูตั้งแต่ 8:30 นหรือ 9 โมงจนกระทั่งถึง 4 โมงเย็นมันน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการที่เราจะใส่ความรู้ที่ถูกเตรียมมาอย่างดีเราก็สอนเด็กให้เต็มที่สุดฝีมือของการเป็นครูในโรงเรียนเรียนว่าพอค่ะการบ้านไม่มีความจำเป็นจะต้องให้เด็กกลับไปทำเพราะว่าพ่อแม่ก็สอนการบ้านเด็กก็ไม่ได้เด็กควรจะกลับไปเรียนเรื่องการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างอบอุ่นการปรับตัวให้เข้ากับสังคมพูดง่ายๆว่าเรื่องในโรงเรียนควรจบหลังจากขาออกจากโรงเรียนไปนั่นเป็นเรื่องของพ่อแม่จะต้องรับผิดชอบค่ะ
หนักเลยก็ถามว่าการบ้านเด็กเยอะเกินไปไหมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ฉันตอบ
ไม่ต้องมีเลย
หนักเลย
อ้าวก็ฉันสามารถสอนได้ในห้องเรียนอย่างเต็มความสามารถของฉันแล้วเด็กก็รู้เรื่องคุณกำลังจะพูดว่าการบ้านคืออะไรทบทวน
<laughs> ไม่ใช่
เด็กมันทำไหมฉันเห็นหลานฉันอะทำการบ้านนะรอการบ้านทำไหมยังเพื่อนยังไม่ส่งไลน์มา
ลอก เฮ้ยลอกเพื่อน
เพื่อนส่งไลน์มา
ลอกเพื่อนเหรอ
พอมันส่งไลน์มาเสร็จปุ๊บนะมันก็นั่งเลยอ๋อไอ้นี่บวกไอ้นี่บวกไอ้นี่
เฮ้ยอาจารย์เราอย่าไป ผมว่าเขาติวกันเขาติวกัน
ติวติวติวสิคุณ
เขา <laughs> ติวกัน
บ้ามลอกกัน
แต่อาจารย์พูดเมื่อกี้ไม่ถูกนะที่อาจารย์บอกว่าโอ้โหสอนตั้งแต่8 โมงเช้าถึงบ่าย 3บ่ายถึง4 โมงเนี่ยอาจารย์อย่าลืมว่าแต่ละวิชาครูแต่ละท่านสอนเพียงแค่ชั่วโมงเดียวนะ
อ้าวก็มีหลายวิชาคุณใช่ลูกคุณรู้วิชาเดียวทั้งวันเลยเหรอ
ก็ใช่
ลูกคุณก็โง่เขางอกสิกลับไปพ่อแม่ก็ต้องไปนั่งตัดเขาลูกสิคุณ
ก็แต่ละวิชา ครูสอนคณิตศาสตร์ก็ต้องให้วิชาคณิตศาสตร์ให้การบ้านครูสอนอังกฤษ
ก็สอนให้รู้เรื่องสิไม่ต้องมานั่งให้การบ้าน
ให้จบภายในชั่วโมงนึงเหรอ
จบเลยวันพรุ่งนี้ก็ทบทวนของเก่าแล้วก็ต่อเรื่องใหม่
โห เอางั้นเลยเหรอ
ไปเรื่อยๆถ้าครูเก่งจริงมันต้องทำได้สิคุณ
โอ้นี่พูดอย่างนี้เด็กเชียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์กันแบบเต็มที่นะ
ฉันก็ไม่ได้ต้องการให้เป็นขวัญใจของเด็กแต่ฉันกำลังจะมองว่าในเมื่อเด็กจะต้องกลับไปช่วยพ่อช่วยแม่ทำมาหากินในบางส่วนเด็กบางคนยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ให้ทันกับเทคโนโลยีมากมายก่ายกองนอกห้องเรียนถ้าคุณจะต้องให้การบ้านเด็กคุณแน่ใจนะว่าสิ่งที่คุณสอนในห้องเรียนและการบ้านที่คุณให้ไปมันสามารถทำให้เด็กประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทุกด้านอย่างจริงจังกล้ารับปากเหรอ
ฮะ โอ้ อันนี้ก็ไปกดดันเขาโอ้โห
ไม่กดดันแต่ฉันกำลังจะบอกว่าเรื่องที่โรงเรียนสอนบางเรื่องมันก็ไม่ได้ทันสมัยมากมายก่ายกองนักเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาค่ะตามหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดตั้งใจสอนและสอนให้จบในโรงเรียนค่ะถ้าคุณจะมีการบ้านเรียนว่าไม่ควรเยอะเพราะเด็กบางคนไม่เอื้ออำนวยกับการทำการบ้านเด็กบางคนอยู่หอพักต้องนั่งทำการบ้านคนเดียว
อืม อืม อืม
แล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวทำการบ้านไม่ได้แม่แม่ก็สอนไม่ได้อาม่าก็ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวหนูไปนอนบ้านเพื่อนหนูไปทำการบ้านบ้านเพื่อนเกิดอะไรขึ้น
อ่ะโอ้โหนี่
ทำการบ้านบ้านเพื่อน
มองโลกในแง่ร้ายอีกแล้ว
มันเปิดโอกาสค่ะเพราะฉะนั้นเดียนคิดว่าการที่ลูกกลับบ้านนะคะล้างจานทำกับข้าวช่วยแม่รีดผ้าไปเดี๋ยวคุณพ่อกลับมาแล้วช่วยคุณพ่อล้างรถนะคะตกเย็นนั่งคุยกัน
เด็กโอ้โหจารย์เด็กมันจะไม่เป็นอย่างนั้นสิคะไม่มีการบ้านก็ออกไปร้านเกมมาสิคะแหมอาจารย์ก็วาดวิมานซะ
ก็แสดงว่าพ่อกับแม่ไม่มีอะไรที่จะทำกับลูกเลยหรือไงที่ปล่อยให้ลูกไปร้านเกม
เขากลัวแบบนั้นไง
ไม่ต้องกลัวค่ะถ้าพ่อกับแม่มีกิจกรรมแล้วก็สอนลูกด้วยความรักทุกลมหายใจยังไงลูกก็อยากอยู่กับพ่อกับแม่ค่ะนอกจากพ่อกับแม่มันทำตัวน่าเบื่อ
แล้วการทบทวนวิชาความรู้จะเกิดขึ้นตอนไหนนะอีกที
ทบทวนวันรุ่งขึ้นที่จะสอนวิชานี้อีกครั้งหนึ่งจำได้ไหมคะคราวที่แล้วเราสอนอะไรไปไหนทบทวนกันก่อน
อ๋อจั่วหัวไว้หน่อย
เราจั่วหัวให้เวลาในการทบทวนสัก15นาทีดีไหมคะเสร็จแล้วเราก็ต่อเนื้อหาอย่างซีเรียสอีกสัก15นาทีเสร็จแล้วเราก็ปิดท้ายอีก15นาทีปาเข้าไปเท่าไหร่45นาทีอีกหน่อยนึงปล่อยให้เด็กถามหน่อยก็คาบหนึ่ง50นาที55นาทีไม่ใช่เหรอคะ
ลงตัวลงตัว
ลงตัวเป๊ะเลยค่ะทำไมจะต้องนั่งพูดอะไรเพ้อเจ้อน้ำลายเต็มโต๊ะเสร็จแล้วก็เฟี้ยงการบ้านให้เด็กกลับไปบ้านเอาไปทำ
โอ้โห
นี่เหรอครู
โอ้ป่านนี้เด็กๆอยู่หน้าจอโมเดิร์นไนน์นี่ปรบมือ
เอาเฮ
เอาแบบนี้หนูจะเอาแบบนี้ขอให้คุณครูหนูดูอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตอนนี้ด้วยเถอะ
เอาเฮ แต่เดียนอยากจะเรียนนะคะครูที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดถึงเนี่ยจะต้องเป็นครูที่ทำการบ้านค่ะ จะต้องเป็นครูที่มีจิตวิทยาในการสอน
วางแผนการสอน
ถูกต้องค่ะรับแบบเรียนนะคะแบบแผนการสอนของคุณจะต้องแน่นเป๊ะค่ะ
อืม
เรียนอยากเห็นครูอัจฉริยะแบบนี้แล้วสอนให้จบให้เด็กรู้ทันทีได้ภายในเวลาที่คุณรับผิดชอบการบ้านมันมีอุปสรรคนะคะหนึ่งการเดินทางรถติดลูกบางบ้านนะคะกว่าจะถึงบ้านทุ่มสองทุ่มแล้วค่ะขอโทษนะคะปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยวต้องรีบอาบน้ำอาบท่าคุณย่ารอกินข้าวจะเป็นลมเอาเวลาที่ไหนทำการบ้าน
อืม ใช่
พอกินข้าวเสร็จก็จะหลับการบ้านยังไม่ทำตื่นตีสี่มาทำงานแม่ก็บอกว่าแล้วเดี๋ยวต้องถักเปียนะเดี๋ยวไม่มีเปียไปโรงเรียนอ่ะตกลงการบ้านไม่ได้ทำอีก
มีเปียด้วยเหรอ
อ้าวบางโรงเรียน
นี่มีเปียเข้ามายุ่งเรื่องนี้ด้วยเหรอ
บางบ้านไว้ผมยาวต้องเสียเวลาในการถักเปียแม่นี่ไม่เคยเห็นแล้วลูกนั่งนี่นะคะใส่กางเกงในครึ่งตัวแล้วนั่งทำการบ้านอีแม่ก็กระชากหัวไปอีคนใช้ก็กระชากอีเปียนึงโอ้
ต้องเก็บผมใช่ไหมต้องเก็บผม โอ้ชีวิตนักเรียนพศนี้ทำไมมันดู
เรียนสงสารมากเลยอ่ะอย่าให้เด็กรันทดเลย
และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดลูกมาปรึกษาการบ้านกับพ่อแม่สอนมันไม่ได้อีก
ถูกต้องมันคนละแบบเรียนกันอีก
อันเนี้ยเรื่องสำคัญของอาจารย์เลย
เอาให้จบในห้องเรียนนะคะเพราะชีวิตความเป็นอยู่เราเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
นี่ฮะ ท่านผู้ชมครับที่พูดเนี่ยไม่ใช่พูดเอาขำๆนะฮะนี่ถ้าเกิดตักตวงเก็บเกี่ยวไปเนี่ย เป็นสาระความรู้แล้วถ้าเกิดทำได้ผมว่าดีนะ
ใช่เราทำหน้าที่ของเราในทุกๆส่วนในแต่ละวันให้จบเป็นเรื่องๆเรียนว่าทุกเรื่องก็จบค่ะ
ดี แล้ววินวิน
ถูกต้องค่ะ
ทั้ง 3ฝ่ายเลยทั้งครูเด็กแล้วก็พ่อแม่
ใช่ค่ะมีความสุขค่ะ
โอ้ย โอ้วันนี้จบสวยมาก
ค่ะขอบคุณนะคะแต่เดียนไม่รู้ว่าพรุ่งนี้พวกครูจะว่าเดียนหรือเปล่านะคะ
แต่เด็กชอบ <laughs> อ้าวลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
จ้าโอเคครับ
นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะ